ครับสวัสดีครับช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนและก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับวันนี้มาปลูกถั่วฝักยาวในกระถางครับ เป็นการสาธิตการปลูก ถั่วฝักยาวในกระถางนะครับ เราจะปลูก อายุก็ประมาณสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันให้ชมนะครับยาวๆนะครับ ก็ดินที่ปลูกครับในกระถางกระถางที่เรามาใช้ก็ประมาณสัก ประมาณสี่สิบห้าเซนประมาณความกว้างนะครับประมาณนั้นนะครับซื้อมาห้าสิบบาท ดินก็ดินร่วนนะครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ จะปลูกในกระถางครับ พันนะครับผมมีสองกระถางผมก็จะใส่กระถางละ สี่เมล็ดนะครับ หาซื้อได้ครับนี่ครับผมเป็นยี่ห้อลำน้ำพอง ขออนุญาต โฆษณานะครับ ในส่วนของ เมล็ดมันก็จะประมาณนี้ครับถุงหนึ่งก็จะมีสามสิบเมล็ด นะครับซื้อมาสามสิบบาทครับ ครับ การทำหน้าที่ของ ธาตุอาหารหลักเลยนะครับสิ่งที่ต้องการก็มีโพแทสเซียมไนโตรเจนฟอสฟอรัส บำรุงดินให้ดีนะครับเดี๋ยวไปทดลองปลูกครับ การปลูกก็จิ้มลงไปเลยครับดินมัน ประมาณนี้ครับ เร็วๆแล้วก็รดน้ำ เราปลูกน้อย ต้นไหนที่แข็งแรงไม่แข็งแรงแล้วก็ออกครับ ดูกันไปยาวๆ นี่วิธีการปลูกครับ ผมก็ปลูกประมาณนี้แล้วก็รดน้ำ ปกติดินก็ให้ชุ่มอยู่ตลอดนะครับรดทุกวันให้ชุ่ม ประมาณนี้ครับ ปลูกนะครับเดี๋ยวรดน้ำครับ รดน้ำครับ ให้ชุ่ม รดทุกวันถั่วลิสงมันจะถั่วฝักยาวมันจะชอบความชื้นหน่อยนะครับ เอาไว้ในที่โล่งแจ้งครับตากแดดบ้าง ประมาณสักสี่ห้าวัน เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาครับเรียบร้อยครับ รอครับ ถั่วฝักยาวอายุสามวันครับ นี่ครับต้นประมาณนี้นะครับ ปลูกสี่ต้น <laughs> ขึ้นมากระถางแล้ว สองต้น บางเมล็ดก็ สงสัยไม่งอกขึ้นมาเลยนะครับไม่เป็นไรครับประมาณนี้ครับสามวันอายุสามวันครับ
อันนี้ก็อายุหนึ่งสัปดาห์แล้วครับนะครับ ดู ช่อดอกครับ หนึ่งสัปดาห์ครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อ่าหนึ่งสัปดาห์ครับดูไปเรื่อยๆครับ
อายุสิบวันครับนี่ครับอายุสิบวันผมก็จะ เอาปุ๋ย ฮอร์โมนใส่หน่อยครับสิบวัน เดี๋ยวจะเอาฮอร์โมนใส่หน่อย ต้นสูงอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ครับสิบวัน เอาฮอร์โมนใส่แล้วก็เอาใส่พื้น ตรงดิน ฉีดใส่ ใบด้วยนะครับสิบวันแล้วจะใส่ฮอร์โมนนะครับไปดูครับ ตัวนี้ครับผมใช้ของทุ่งเศรษฐี นะครับยี่ห้าห้าห้านะครับเป็น ตัวที่ ใส่อยู่ทุกรอบเลยนะครับทุ่งเศรษฐีแล้วก็ใส่สูตรเสมอ ในตอนออกดอกเร่งดอกนะครับอันนี้มันจะช่วยหลายๆอย่างครับ เพิ่มธาตุอาหาร นะครับ มีทั้ง คุณสมบัติมันจะมีไนโตรเจน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม นะครับในช่วงสิบวัน ก็เอาใส่ ประมาณนี้หน่อยหน่อยนึงครับประมาณช้อน ช้อนหนึ่ง ช้อนโต๊ะ ประมาณนี้ครับ ก็เขย่า นี่ครับ ก็ฉีดตรง ตรงด้านล่างมันฉีดเยอะครับ ประมาณนี้ ใบด้วย ใส่ใบเขาหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะครับ เดี๋ยวมันจะตายก่อน มันดินนี่ครับ มันจะเป็นตัวช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดิน เร่งการเจริญเติบโตได้ดี ฉีดใส่ใบหน่อย แค่นี้ครับ หลังจากต่อไปก็เราก็ หาค้างมาครับไม้ไผ่ไม้อะไรก็ได้เดี๋ยวไปดูกันครับต่อไป ตัวนี้อายุสิบวันฉีดตัวฮอร์โมนใส่ บำรุงดินครับแล้วก็ใบด้วย ไม้ทำค้างเตรียมเรียบร้อยครับ ไม้แก่ครับไม้แก่มันจะมีตัวนี้ นี่ ถั่วเราก็จะเลื้อยได้ดี จะเลื้อยได้ดีครับ เดี๋ยวไปปักครับ ทำค้างครับเสร็จแล้วครับนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเลื้อยขึ้น นี่ ถั่ว ที่ปลูกไว้ครับ ดูค้าง ประมาณสองเมตร <laughs> ประมาณนี้ครับ อ่า กำลังกำลังจะเลื้อยขึ้นครับตัว สวยๆเนี่ยครับ ยอดปลายยอดมันก็กำลังจะเลื้อยขึ้น ต้นนี้ก็เหมือนกัน ขึ้นค้าง ดูการเจริญเติบโตไปเรื่อยๆครับกำลังขึ้นค้าง นะครับ ในช่วงนี้ก็ใส่ปุ๋ยสูตรยี่ห้าห้าห้าทุ่งเศรษฐีครับขึ้นค้างแล้วครับ ขึ้นค้าง ค่อยๆขึ้นค้างไปนะครับ ประมาณนี้ครับ โตขึ้นเรื่อยๆครับนี่ครับสองต้นนะครับ ก็จะเลื้อยขึ้นมาเรื่อยๆเลื้อยขึ้นสวย ต้นนั้นก็ จะถึงปลายแล้วครับ ต้นนี้ ในช่วงนี้ก็ สิบวันครั้งหนึ่งผมจะฉีดฮอร์โมน ฉีดเลยนะครับฮอร์โมน ประมาณนี้ครับ มันก็แตกออกมาอีก ชมผลงานไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ในตอนนี้ก็มีเพี้ยขึ้นหน่อยแล้วก็ ใช้มือเรานี่แหละครับนะครับชนกันละ มันมีเพี้ย นะครับ แล้วก็เอามือเนี่ยลูบออก ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็รอ สักหน่อยสักพักหนึ่งก็จะ มีดอกออกมานะครับช่วงมีดอกเลยครับเราจะใส่ปุ๋ย เอาปุ๋ยสูตรเสมอใส่
รดน้ำทุกวันครับ
ในช่วงนี้ก็ถั่วก็กำลังจะออกดอกนะครับ เต็มแล้วครับเลื้อยเต็มแล้ว สลับกันไปมา เราก็ดูแลเรื่องเพี้ย ใช้มือลูดออก มันมีเพี้ยแล้วก็เอามือลูบออกนะครับ ดูแลไปก่อน ประมาณนี้
ถั่วครับ การเจริญเติบโตของถั่ว ใบก็เยอะ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็แตกออกเยอะเลย อีกหน่อยก็คงจะมีดอกครับ ก็รดน้ำทุกวันนะครับ เอาปุ๋ยคอกมาใส่ครับ ปุ๋ยคอกใส่นะสองต้นดอกกำลังออก กำลังใกล้แล้วครับ ใกล้จะมีผลครับหลังจากที่ปลูกมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เดือนตุลาคม ตอนนี้ออกดอกแล้วนะครับ กำลังจะได้ผลผลิต ในช่วงมันออกดอกนี่แหละครับ แล้วก็ใส่ฮอร์โมนลงไปนะครับฮอร์โมนที่ใช้ผมใช้สูตร ยี่สิบห้า ห้า ห้า ลองทดสอบ แล้วก็บางครั้งเราก็เอาปุ๋ยที่เป็นสูตรเสมอสูตร สิบห้า มาใส่ลองดู ตอนนี้มันออกดอกแล้วนะครับ ดอกมาแล้วครับเนี่ยนะว่า ดอกของ ถั่วฝักยาวเรามาแล้วนะครับ หลังจากที่ปลูก ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับจนมาถึงวันนี้ก็ประมาณ เดือน ประมาณวันวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะ ไล่ดูครับ ก็ประมาณสักเดือน แล้วก็ออกดอกแล้วในช่วงมันออกดอกนะครับเราก็ เอาปุ๋ย ฮอร์โมนใส่บ้างสูตรเสมอบ้างหรือว่าสูตรยี่ห้าห้า ห้าใส่นะครับอันนี้มันออกดอก นี่ครับ สวย ประมาณนี้ครับ เพราะว่าตัวถั่วฝักยาวนี่ในช่วงมันออกดอกแล้วก็เอาปุ๋ยฮอร์โมนใส่ เอาใส่ตรงไหนตรงโคนต้นนะ ประมาณนี้ครับ ดอกที่มันออกนะครับ ตรงช่อมันออกมาเนี่ยมันจะออกตรงลำต้น ที่มันเลื้อยตรงลำต้นนะที่มันเลื้อยมา มันก็จะชูช่อออกมาครับประมาณนี้สังเกตดูดีๆนะครับ ด้านบนก็มีเส้น ประมาณนี้ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆครับตอนนี้ออกดอกแล้วครับ ผลงาน ที่เราปลูกมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เดือนตุลาคม ประมาณนี้ครับ รดน้ำทุกวันนะครับเพราะว่าที่ปลูกไว้นี่ก็จะปลูกไว้ในกลางแดด กลางแดดจ้าจัดเลยครับ มีดอกแล้วครับ ถ้านับไม่ผิดก็วันที่สิบเอ็ดตุลาก็ประมาณหนึ่งเดือนกับอีก สิบกว่าวันประมาณนี้ครับดอกก็ออกมานะครับ สวยๆครับดอก ตัวออกดอกหลายดอกแล้วครับนะครับ กำลังแตก ยอดแตกดอกออกมานะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับ นี่ นะครับถั่ว ในช่วงเช้าเนี่ยดอกของ ดอกถั่ว ประมาณนี้ครับ ถ้ามัน ตอนเช้าเช้ามันจะออกมันจะบาน นะครับมันจะบานเพื่อ ผสมเกสรตอนเช้า มดก็จะไปไล่มันครับมันผสมตามธรรมชาติ ประมาณนี้ครับนี่คือ นี่กำลังออกผล ประมาณ นี้ครับ มันออกผลมาละ นี่ครับ ในส่วนด้านล่างผมก็ตัดแต่งกิ่งนิดนึงครับตัดแต่งใบใบที่ใบแก่ๆก็ ตัดออก นะครับ นะครับ ในภาพรวม ที่มันเลื้อยไปแล้วก็ม้วนใส่ตรงนี้แหละครับไม่ไปไหน ก็รับชมไปเรื่อยๆครับ จนกว่าที่เราจะ ได้ผลผลิตแบบ พอใจ ครับสังเกตไหมครับว่าแมลงไม่มีนะครับเราใช้ลักษณะ อ่ามันมันต้นมันไม่มีต้นเยอะผมก็ใช้มือนี่ลูบออกแต่ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยไม่สังเกตเลยไม่ค่อยมีแมลงมีแต่มดครับ มดก็ปล่อยให้เขามา อ่า ผสมเกสรให้ <laughs> ฝั่งโน้นก็มีดอกฝั่งโน้นครับ ไม่มีแมลงครับ แมลงไม่มีมีแต่มด หน้าหนาว หรือว่าเราก็ จับออกบ้างนะครับที่เป็นเพี้ย แต่ก็มีสูตรนะครับในสูตรในการป้องกันแมลง ในช่อง ของผมก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะห้อยไว้ ใช้ได้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการกำจัดเพี้ยแป้งเพี้ย อะไรต่างๆที่มาทำลาย ถั่วฝักยาวเรา ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ตัดทิ้งไปครับ นี่ ใบแก่ๆข้างล่างตัดออกไปนะครับ ใกล้จะเห็นความจริงครับได้กินแล้วครับ ครับวันนี้ก็จะเด็ดฝักถั่วฝักแรกครับอ้าวสวยๆครับที่ประมาณหกสิบเซน หมุนครับวิธีการเด็ด นี่ครับหมุนออกประมาณเนี้ยครับนี่โชว์ครับ นี่สุดยอดเลย นี่ครับเด็ดเรียบร้อยครับฝักแรก ประมาณสี่สิบห้าวันครับสุดยอดครับหกสิบเซน นี่ครับ เอากินเลยครับชิมเลยครับนี่สุดยอด ครับวันนี้ก็ เรียบร้อยครับเด็ดไปแล้วหนึ่งฝักแต่ว่าก็เหลือเยอะครับนับไปได้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดฝัก สิบสองสิบ เนี่ยครับ เราก็ปลูกไปเรื่อยๆเก็บกินไปเรื่อยๆนะครับนี่คือวิธีการปลูกถั่วฝักยาว อยู่ในกระถางครับ ก็วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับขอปิดคลิป <laughs> การปลูกถั่วฝักยาวในกระถางครับก็ อย่าลืมกดติดตามกันช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับครับสวัสดีครับ